วันนี้จะมาชงกาแฟตุรกีค่ะ โดยที่ไม่ได้ใช้หม้อตุรกีอย่างในรูปนะคะ กาแฟตุรกีจะมีความละเอียดนะคะ มากกว่ากาแฟชนิดอื่นๆค่ะ เราก็พยายามหาถ้วยสแตนเลสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่กาแฟตุรกีไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะกาแฟมีความเข้มข้นค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อจากนั้นก็ไปตั้งบนเตาแก๊สปกติเนี่ยแหละค่ะ ใช้เวลาตั้งอยู่บนเตาไฟไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ จะสังเกตว่าผ่านไปไม่กี่นาทีนะคะ มันก็เริ่มเดือดค่ะ พอมันเดือดฟูขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ผ้าหุ้มหูค่ะ ค่อยๆเทกาแฟใส่ลงไปในถ้วยแก้วของเรานะคะ ไม่ต้องเทให้หมดนะคะ ให้ตะกอนมันเหลือติดแก้วไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บางคนนะคะก็จะชอบสเลิฟกาแฟแบบนี้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ขอรบกวนคอกาแฟฝากกดติดตามช่องด้วยค่ะ